สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นทุเรียนที่เราตัดยอดไปนะครับ หลังจากตัดยอดไปแล้วนะครับ จะทำยังไงนะครับ เมื่อมันมียอดไม่นะครับแตกขึ้นมา เป็นแทนยอดเก่านะครับ ก็มีวิธีการ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตอนนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปเดียวที่ผมลงให้ อ่าตัดยอดด้านบนนะครับ ก็หลังจากเราตัดยอดไปแล้วนะครับ มันก็จะมียอดอื่นขึ้นมาเต้นครับเพื่อนๆครับ ประมาณ ยอดอื่นก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยนะครับ ขึ้นไปเต้น ขึ้นไปเต้นที่ยอดเดิมนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูยอดนะครับ นี่คือยอด นี่คือยอดไม้นะครับที่เขาแตก แตกไม้แตกเพิ่มมานะครับ อ่านี่เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งยอดครับ นี่ครับ อ่าขึ้นมาแตกขึ้นมาด้วยมาครับเพื่อนๆ ก็แตกขึ้นยอดเนี้ยมันจะแตกขึ้นไปเต้นยอดเดิมที่เราตัดนะครับ ก็ถ้าเรา เอายอดนี้ไว้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ มันก็มีขาเท้าเดิม ขาเท้าเดิมก็คือยอดเดิมนะครับ ที่เราไม่ตัดที่นี่ครับ ขามันคือขาเดิมเหมือนขาเดียวเลยนะครับปลอยอดเนี้ยครับ มันก็ ถูก ขึ้นไปจริงสารอาหารเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลังจากเราตัดยอดไปเลยสัก ตอนนี้ผมว่าประมาณสักสองเดือนครับ แต่มันแตกยอดดีนะครับ ครับผมก็ทำการตัดออกนะครับยอดที่เราตัดยอดเดิมยอดตัดยอดเดิมออกไปเลยนะครับหลังจากนั้นตรงตรงสามเดือนมันแตกยอดไม่ลาวครับเปื่อนเปื่อนมันแตกดีมาก ผมก็ตัดออกมาครับ ตัดลงมาเลย ตัดลงมาเนี่ยครับเนี่ยยอดไม่ที่มันแตกเนี่ยครับถ้าวายก็ด้วยนะครับเป็นกิ่งกระโดงแต่ผมต้องการที่จะตัดนำเลี้ยงตรงเนี้ยครับด้านอาหารที่ไปเลี้ยงในยอดนี่ครับให้มาเลี้ยงลำต้นให้มาเลี้ยงกิ่งนะครับ ก็หลังจากเราตัดยอดไปแล้วตรงถึงสามเดือนนะครับเพื่อนเพื่อนแต่ตั้งเกตเห็นว่าถ้ามียอดยอดไม่เดินนะครับยอดไม่เดินขึ้นมาเต็มยอดเดิมนะครับ ก็ให้เราทำการตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะให้สารอาหารนะครับ ลงมาเลี้ยงที่ลำต้นกับกิ่ง นะครับกิ่งก้างนะครับ นี่คือวิธีการสังเกตนะครับเพื่อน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 สังเกตตอนนั้นนะครับ ตัดโยนกับตัดยอดกับต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ยังไม่มียอดไม่ขึ้นมาที่นะครับ ตอนนี้ครับแตกยอดดีเกินนะครับสามยอดเลยครับผมมาเลยทำการตัดยอด ตรงนั้นทิ้งออกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้สารอาหารของเขานี่ครับ ให้สารอาหารของเขามาเลี้ยงที่ลำต้น กับกิ่งก้างนะครับ นี่คือ สาเหตุที่เราตัดยอดเพื่อต้องการให้กิ่งก้างเลยครับลำต้นใหญ่ขยายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังเอายอดไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเรายังเอายอดไว้เหมือนเดิมมันก็มีขาเท่าเดิมตอนเมื่อตอนที่เราไม่ตัดยอดกับเพื่อนๆตอนนี้ครับผมตัดยอดไปเลยนะครับแต่ยอดยังไม่เต่ง ยอดยังไม่เต่งเหมือนตอนนี้ตอนนี้คือยอดเนี่ยตอนนี้มันตอนนี้ตอนมันเต่าเลยกับต้นที่ว่าก่อนนี้เราจะตัดยอดพอเราตัดปั๊บ พอเราตัดยอดปั๊บนี่ครับตัดยอดปั๊บ กิ่งมันก็จะได้ ใหญ่ขึ้นนะครับโปรดอาหารไม่ขึ้นไปเลี้ยงยอดนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับยอดมันหมากพอยอดมันหมากผมก็เลยทำกัน ภาษาบ้านๆก็คือตัดยอดหรือเด็ดยอดออกนะครับเพื่อที่จะให้กิ่งกลางข้างการเน่งข้าการกิ่งข้างนะครับใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็คือนั่นก็คือสาเหตุที่เราต้อง ตัดยอดซ้ำนะครับตัดยอดซ้ำหลังจากตัดยอดไปแล้วสองถึงสามเดือนถ้ามียอดไหมนะครับถ้ามียอดไหม ขึ้นมาเราก็ตัดได้เลยครับตัดเลยไม่ต้องเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ต้น ได้รับสารอาหารนะครับที่เต็มที่ลำต้นกิ่งได้รับสารอาหารที่เต็มที่เหมือนตอนนี้เพื่อนๆครับ จะเห็นว่าสามยอดเลยครับตีเต่งขึ้นยอดไหมนะครับแต่ไม่ตัดเลยเลยครับแต่ว่าตัดนี่คือต้องตัดกิ่งนี้ออกนะครับพอกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งที่อยู่ รวมกับกิ่งกระโดงนะครับผมจะทำการตัดออกนะครับโดยการดึงนะครับจากตะโก้ ดึงลงมาที่ข้างนะครับเพื่อไม่ให้มันจำนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับผมตัดไปแล้วหนึ่งกิ่งนะครับ แข็งแรงมากับต้นนี้ แต่ก็จำเป็นต้องเอาออกนะครับเพราะถ้ากิ่งนี้เอาไว้ก็มันก็ไปเป็นต้นตีแยกน้ำเลี้ยงนะครับเพื่อนๆดูครับ อ่านะครับไม่มีกันไกรตัดกิ่งนะครับใช้กันไกรตะโก้ เกี่ยวกิ่งลงมาเตียนก่อนนะครับอ่ามันจะ จีกนิดนึงนะครับจีกนิดนึงผมลุไปเลยนิดนึงการไม่ดีลำปื้อกับเพื่อนๆนะครับนี่ครับนี่คือโยดโยดที่มันไป ไปเลี้ยงนะครับ นี่คือโยดที่มัน ไปเลี้ยงนะครับไปเลี้ยงไปจิงงานด้านบนนะครับ พอเราตัดโยดออกแล้วครับเพื่อนๆเราตัดโยดออกแล้วนะครับมันก็ยังเหลือ โยดที่เป็นโยดกระโดงนะครับ ร่องกิ่งเลยนะครับนี่ครับผมตัดออกไปแล้วหนึ่งกิ่ง ครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดกิ่งนู้นออกไปแล้วนะครับอีกหนึ่งกิ่ง memory ไม่รู้เต็มไม้ครับไว้ตัดไอ้เพื่อนเพื่อนเล่กันนะครับ นี่ครับผมจะเอากิ่งตอนนี้ไว้นะครับกิ่งนี้ กิ่งนี้ไว้นะครับกิ่งที่ที่ผมจีนี่ครับเพื่อที่จะให้ก็เป็นกิ่งกระโดงต่อไป กิ่งนี้ก็มันก็เป็นกิ่งที่เยงต้านอาหารครับตอนนั้นนะครับตัดได้ตัดเลยครับไม่ต้องเสียใจครับเพราะถ้าตัดยิงตัดยิงช่วยครับถ้าเรายิงวายมันยิงเล็กนะครับยิงวายกิ่งมันยิงเล็กครับเพื่อนเพื่อนดูครับถ้ายิงตัดยิงช่วยครับ โยดนะครับอย่าให้มันเป็น